สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผมยามเช้าๆเช้านี้ผมก็อยู่ที่ ที่บ้านนะครับผมที่บ้านที่ว่าจะทำเป็นร้านค้านะครับผม นี่ก็ได้ ไปเยอะพอสมควรแล้วครับผม เดี๋ยวเราค่อยเดินดู รอบๆบ้านอัปเดตตัวบ้านไปด้วยกันครับผม แล้วก็วันนี้ก็ เมื่อคืน ตอนประมาณสักตีสามตีสามหรือตีสองนะฝนตกนี่ฮะน้ำท่วมเลย น้ำนองเลย น้ำท่วมน้ำเจิงนองสวนพุทราผมเลยครับ สวนพุทรา ผมก็มัดกิ่งไปวันก่อน เมื่อวานนะมัดเสร็จไปเมื่อวานกิ่งที่นี่ ส่วนที่นี่ก็ <coughs> ฝนตกเยอะอยู่พอสมควรนี่ฮะน้ำ ที่ถมดินไว้ที่บ้านอุ้ย โอ้โหลื่น นี่ฮะ ยุบเลย ดินลุดินไหลออกด้านนอกเลยฮะ พื้นยุบพื้นยุบไปเลยนะครับนี่ เป็นรูเลย โบเลย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เดินลงเล่นสวนดีหรือไม่เนี่ยเดินดูสวนดีไหมเนี่ย ฝนก็ตก เมื่อคืน แมลงวันก็มาละ สวัสดียามเช้าๆนะครับผม เช้านี้อากาศดีๆช่วงนี้เป็นเวลา หกโมงกว่า หกโมงกว่าๆนี่น้ำนี่ไหลออกมาทางนี้ ไหลออกมาทางนี้นี่ ตรงรูเป็นรูเลย นู่นนะตรงบันไดอะ เป็นรู ไหลออกมาทางนั้นเลยฮะดิน ดินโคลนถล่ม คงจะเป็นลักษณะนี้แหละ อุ๊ย ยุบเลย เดินได้ไหมเนี่ย ถ้าเดินได้ก็เดินถ้าเดินไม่ได้ก็คงจะไม่เดินนะครับวันนี้ เออดินก็แน่นอยู่ นะครับ ต้นพริกก็โอเคแล้ว วันนี้ไม่รดน้ำครับวันนี้แจ่ม เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะ กลับไป ดูสวนพุทราดูสวนพุทราที่นู่น <coughs> เม็ดพุทราก็เยอะเหลือเกินนะนี่ ลูกมันไม่ใช่เม็ดมันนี่ เด็ดทิ้งเลยฮะนี่ เด็ดทิ้งเลยมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็ก นะครับ ส่วน ต้นนี้นะครับต้นนี้ไม่เด็ดทิ้งครับร่วง ต้นนี้เอาไว้ น่าจะไว้ทดลองกินลูก พุทราแดงอินเดีย สามสี่ลูกนี่ฮะ เห็นเปล่า ไม่น่าเห็น ตัวนี้เอาไว้กินลูกครับ เทสเทสตัวนี้เทสครับ โอ้ใบขาด หักเลย นี่ฮะ ต้นนี้จะเอาไว้กินลูกซะหน่อยนี่ พุทราแดงอินเดียนะครับผม ลูกใหญ่ หลายลูกอยู่ นี่ก็อีก ชุดหนึ่งนะครับผม นี่ก็อีกชุดหนึ่งเอาไว้กินลูกซะหน่อย วันนี้ก็อยู่ที่นี่ฮะ อยู่ที่บ้าน วันก่อนก็มัดกิ่งพุทราไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ของสวนนี้ รู้สึกคันหัววันนี้ ต้นกระเจี๊ยบผมก็ เริ่มจะเป็นช่อแล้วฮะปลูกที่นี่ปลูกประมาณ หลายต้นอยู่พอสมควร เหลืออยู่แค่หกต้นนะครับนี่ เหลืออยู่แค่หกต้นเองวันนี้ นะครับ นี่ฮะ น้ำจึงนองเลย เม็ดไอ้ลูกพุทราผมเก็บทิ้งเยอะนะครับ ส่วนลูกนี้ส่วนต้นนี้ที่ผมบอกแดงอินเดียก็จะเก็บไป ลอง test test กินลูกซะหน่อยนะครับแดงอินเดีย ลูกใหญ่ก็มีนะครับเมื่อกี้นี้ ลูกใหญ่ก็มีนะฮะ ลูกกำลังตึงๆเลย ลูกกำลังตึงๆเลย หลายลูกอยู่พอสมควร แล้วก็เจอฝนไปเม็ดก็ขึ้นมาใหม่เลยครับ เม็ดก็ขึ้นมาใหม่เลย เอ้ยไม่ใช่เม็ดดิยอดก็ขึ้นมาใหม่ ส่วนนี้ก็พุทรานะครับ นมสด ผมก็จัดการเด็ดเด็ดไปเยอะเลยฮะ เด็ดก็ยังไงก็เด็ดไม่หมดฮะนี่ เป็นพวงเลย เป็นพวงอย่างนี้ก็ต้องเด็ดทิ้งฮะ ช่วงนี้ยังไม่เอาผลฮะยังไม่เทส ไปปลายปีฮะจะได้เทส ช่วงนี้ก็เด็ดทิ้งเรื่อยฮะ เด็ดทิ้งเรื่อยพุทราลูกไม่ว่าจะลูกใหญ่หรือลูกเล็กเด็ดทิ้งเลยครับ เอากิ่งก่อนฮะ เอากิ่งเอาลำต้นก่อน เดี๋ยวเขาจะโต เดี๋ยวเขาลำกิ่งเขาจะไม่แข็งแรง เดี๋ยวกิ่งเขาจะไม่แข็งแรงเนี่ย พึบเลยฮะ พึบเลย เนี่ย พึบเลยเด็ดทิ้ง เดี๋ยวเด็ดทิ้งเรื่อยๆฮะเจอก็เด็ดทิ้งเจอก็เด็ดทิ้งนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวน พุทราผมก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยฮะ ส่วนสวนนี้ก็จะเป็นปลูกตะไคร้ ตะไคร้เลมอนมะนาว ปลูกทิ้งไว้นะครับ นี่ก็คือต้นมะนาวผม ไม่ได้มารดน้ำ ช่วงสองสามวันก่อน เกือบตายครับ ใบแห้งเลยแต่ต้น ที่โตก็ อยู่ได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวน หลังบ้านนะครับผม สวนหลังบ้านนะฮะ ส่วนต้นมะกรูดผมก็คิดว่ามันจะตาย มันแตกใบแล้วมะกรูดแตกใบแล้วตอนนี้แจ่มโปดโปดอย่างนี้ น่าจะตายต้นหนึ่งนะครับ แตกใบแตกกิ่งโอเคแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ลิ้นจี่ เจอน้ำขังเลยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า น้ำขังเลย นะครับ พุทราก็ตัดแต่งตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม เอาที่ นี่ฮะ ลูกพุทราที่ผมทิ้งเด็ดทิ้งพรึบเลยฮะ นี่ก็ยังไม่หมดนะฮะนี่ ได้เป็นกับ ถงสามถังฮะสำหรับลูกพุทราเม็ดเล็กนี่ เก็บทิ้งไปเลย <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนเราไปนำเสนอ เอ่อ พุทราลูก เนี่ย เก็บทิ้งเพียบนะครับเก็บเด็ดทิ้ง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  เด็ดทิ้งก็ยังเยอะอยู่ดี เด็ด ออกจนเด็ดไม่ทันฮะลูกพุทราที่นี่ ออกจนเด็ดไม่ทันนี่ ลูกใหญ่ๆเท่า นิ้วก้อยเลยอันนี้ ก็ยัง เด็ดทิ้งเรื่อยๆ ส่วนผู้ใหญ่สิงโตฟาร์มก็ เขี่ยขี้วัวอยู่ครับ นี่นำเสนออีกแล้วนะครับ ลูกใหญ่เลยนี่ ลูกใหญ่ สองลูกต้นนี้ฮะต้นนี้มีสองลูกมะเขือลูกใหญ่ อันนี้ก็คือกิ่งพุทราที่ผมตัดแต่ง ปิวมานี่เจอลมไป นี่นำเสนอหนึ่งลูก ต้นนี้เยอะหน่อย ต้นนี้มีหลายลูก เนี่ย หลายลูกเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ฮะ เนี่ยฝนตกเมื่อคืนตกแรงตกหนัก ตกนานอยู่พอสมควร เดี๋ยวไปดูต้นขนุนผมดีกว่าปลูกไว้หลัง หลังสวนเลย ว่าเป็นไงมั่ง ไม่ได้รดน้ำหลายวัน เกือบเรียบร้อยครับดีมาดูก่อน ไม่งั้นคงจะเรียบร้อย ไปแล้ว ผมว่า น่าจะไม่ เป็นไรมากน่าจะฟื้นนะครับ ไม่ให้รดน้ำสามสี่วันใบร่วงหมดเลย อันนี้ต้น ขนุนเพชรราชาครับ เพชรราชา เกือบเรียบร้อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเดินดูตัวบ้านกันดีกว่าเดิน ผ่าน คอกเลี้ยงวัว แล้วก็ สวนพุทราที่ผมตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งไปเยอะตัดออกไปเยอะ ตัดออกไปเยอะนี่ก็ตัดออกไปเยอะอยู่พอสมควร เหลือไว้นิดๆหน่อยๆฮะ เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งมาครับ ถ้าเจอน้ำฝนดีๆก็ พรึบ กิ่งพุบนะครับ เดินไปทางนี้ดีกว่า เดินทางนี้ดีกว่านะครับ ต้นพริกที่ผมเอามาลงก่อนหน้านี้ก็ ลงก่อนหน้านี้ก็ นี่ฮะ เริ่มโตแล้วฮะ พริก ขี้หนูสวน ส่วนต้นกระเจี๊ยบก็ เริ่มออกดอก อยู่เหลืออยู่สี่ห้าหกต้นนะ เริ่มออกไอ้เป็น ลูกแล้ว พริก ส่วนพริกเจอน้ำฝนไปก็แจ่มเลยฮะ ส่วนพริกเจอน้ำฝนไปก็แจ่มเลยนะครับ นี่ดกโพลนเลย เดี๋ยวจะหา ต้นนั้นมาลงซะหน่อยเอาตรงนี้แหละ ข้างๆนี่แหละ ข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวไปเอานะครับเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา ส่วนนี้ก็ว่าจะตัดแต่งกิ่งนี้ไปซะหน่อยกิ่งมันเลื้อยมาทางนี้แต่เอาไว้ก็ก่อนนะเอาไว้เขากิ่งโตๆกิ่งโตๆเดี๋ยวตัด โอเคเราไปเดินดู ตัวบ้านกันดีกว่าครับ ว่าช่างเขา ทำไปถึงไหนแล้ว นี่ฮะโรงรถก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เหลือแค่เดินไฟครับไฟยังไม่เดิน ยังไม่เรียบร้อยดีโรงรถก็ประมาณนี้ นะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับผม ห้องครัวก็ ช่างนั่งร้านก็ยังอยู่อ่ะนี่ นั่งร้านก็ยังอยู่ยังไม่เสร็จดีฮะ ส่วนนี้คือห้องครัวนะครับผม ห้องครัวที่บ้าน เดินดูด้านใน สักหน่อยสิ ตอนนี้ช่างเขากำลังทาสี ทาสีบ้าน โอ้ยุบ นี่ ช่างเขาก็ทาสีบ้านอยู่ เป็นสีขาวขาวสีไข่ นะครับผม นี่เครื่องมือช่างเขาก็ยังอยู่นี่ นะฮะ เครื่องมือช่างเขาก็ยังอยู่นี่ ช่างก็ได้ทาสีแล้ว ยังเหม็นกลิ่นปูนอยู่เลยครับ เหม็นกลิ่นปูนอยู่เลย ด้านในเนี่ย อันนี้ห้องนอนครับ ห้องนอนก็ ทาสีเก็บ ยังไม่เสร็จดีฮะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดแต่ยังเหม็นกลิ่นปูนอยู่นะครับเนี่ย สีที่บ้านก็ ติดไปแล้วปิดไฟ นี่ปิดไฟอย่างประมาณนี้ เดินดูตัวบ้านซะหน่อยวันนี้ข้างในก็ ช่างก็ ปิดไฟ ส่วนห้องน้ำยังไม่ทำครับ ห้องน้ำก็เริ่มทาสีบ้างแล้ว นะครับผม โอเค วันนี้อยู่แถวๆนี้แหละฮะ อยู่แถวๆนี้แหละวันนี้ ปิดประตูกันเหม็น เหม็นปูน เหม็นสี โอ้ยร้อน ก่อนช่างยังไม่ได้มุงหลังคาตอนนี้มุงเรียบร้อยนะครับผม หลังคาตรงนี้ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงรถครับ โรงรถจะไปดูส่วนของโซนหน้าบ้านดีกว่า โซนหน้าบ้านนะครับผม โซนหน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นำเสนอต้นมะยมเท่าหน่อย ต้นมะยมผม เจอฝนไปแจ่มเลยแตกยอดแล้ว ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้โซนนี้เป็นโซนหน้าบ้าน นะฮะ ดูข้างๆบ้านนี่ ดูข้างๆบ้าน ข้างนี้ช่างเขาก็ทาสี ทาสีแล้วครับขอบจะเป็นสีน้ำตาล สีขาว สีแดง นะฮะ ตอนนี้ข้างบ้านเดี๋ยวเราไป ดูโซนหน้าบ้านดูให้ ละเอียดละเอียดซะหน่อยสิ ขยะเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวช่างเขาเสร็จเมื่อไหร่เราค่อยจัดการนะ โอเคครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณโซนหน้าบ้านนี่ครับประตูเอ้ยไม่ใช่ประตูถนนทางเข้าบ้านฮะทางเข้าหมู่บ้าน ถนนทางเข้าหมู่บ้านส่วนทางนี้ถนนไปไปในตัวอำเภอนะครับผม ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านผม ในอนาคตหน้าบ้านแล้วก็ อันนี้บ้านยายน้อย ร้านค้ายายน้อยร้อยครกครับผม ตามส้มตำขายอาหารตามสั่ง นะครับ ส่วนบ้านผมก็ขายของชำนะครับผม มีอาหารปิ้งย่างบ้างนะฮะปิ้งกงปิ้งไก่ กับคงกับข้าวถุงก็น่าจะทำขายหรือ รับมาขายนะครับผมในอนาคตรอให้เสร็จกันครับ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ฮะ โอเคนะครับผมเราเดินดูไปด้วยกันนะครับวันนี้ ตรงนี้ก็ ข้างๆบ้านครับ โอ้โหขนมเหน็บเต็มเลย ขนมเหน็บเต็มเลยฮะ นี่ มีอะไรก็เหน็บเหน็บเหน็บช่างก็ สุดยอดปรมาจารย์ ส่วนส่วนนี้นะครับผม นี่ คืนฝนตก นี่ฮะน้ำขังเลย น้ำขังเลยทางช่างก็ทาสี ทาสี แล้วนะครับส่วนนี้ก็ เป็นหลังบ้านนะครับผมส่วนนี้ ส่วนนี้ก็เป็นโซนหลังบ้าน เขาเจาะรูอ๋อเขาเจาะรูระบายน้ำ ส่วนนี้ก็เป็นโซนหลังบ้านนะครับผม นั่งบ้านนั่งร้านก็ยังอยู่ นะครับ นี่โซนนี้ สวนพุทราผม โอเคครับวันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับ จบคลิปด้วยบรรยากาศหลังบ้านสวนพุทรานะครับผม ที่ฝนตกไปเมื่อคืนนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม สวัสดีครับ